โชว์หน่อย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับผมมีร้านอาหารเปิดใหม่มาแนะนำอยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอเสาไห้เลยร้านนี้บอกเลยว่าอาหารอร่อยทุกอย่างครับชื่อร้านผู้ชายขายหอยแอนทวิตาคาเฟ่สระบุรีครับหลายคนคงเคยได้ยินชื่อคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับแต่ว่าสาขานี้แตกต่างออกไปเพราะเขาทำร้านใหญ่โตพรีเมียมแอร์เย็นฉ่ำเปิดเป็นคาเฟ่เลยนะครับมี2ชั้นอาหารก็มีหลายหมวดหมู่ไม่ใช่มีแค่อาหารอีสานนะถ้านึกอะไรไม่ออกแนะนำให้สั่งตามที่เขาขึ้นโชว์หน้าร้านแบบนี้เลยนะครับเจ้าของร้านเป็นเชฟหนุ่มไฟแรงจบด้านเชฟมาโดยตรงจากสถาบันเลกอร์ดองเบลอที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับแล้วก็กลับมาเปิดร้านอาหารที่เมืองไทยในนี้ก็เลยจะมีทั้งอาหารไทยอีสานอิตาเลียนมีของหวานเครื่องดื่มแบบจัดเต็มอลังการมากจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเมนูค่อนข้างเยอะนิดนึงเริ่มจากเมนูที่ผมชอบที่สุดไม่ใช่อาหารอีสานแต่เป็นนี่เลยครับแกงป่าครับที่ร้านก็จะชื่อเมนูแกงป่าย่าหยันเป็นสูตรคุณย่าเจ้าของร้านเองครับเป็นแกงป่าไก่ที่น้ำจะขลุกขลิกนิดนึงหน้าตาเกือบจะเป็นผัดกะเพราเลยแต่รสชาติจะเข้มข้นถึงเครื่องแกงป่ามากๆในพริกแกงก็จะอัดแน่นไปด้วยเครื่องเทศสมุนไพรหลากหลายชนิดรสชาติเผ็ดนำมาก่อนเลยนะครับแต่เป็นแกงป่าที่แปลกใหม่อร่อยมากๆครับราคา169 บาทต่อมาเป็นแกงเหลืองปลากระพงหรือใครจะเรียกเป็นแกงส้มใต้ก็ได้นะครับเขาจะใส่เนื้อปลากระพงใส่ยอดมะพร้าวเสิร์ฟมาในถ้วยลายครามสวยงามนะครับรสชาติจะจัดจ้านเข้มข้นแบบต้นตำรับเลยราคา199 บาทต่อมาเป็นตำเหลาครับปกติเราจะเห็นตำเหลาทะเลใช่ไหมครับแต่ร้านนี้คือตำเหลามหาสมุทรมันจะต้องว้าวกว่าทะเลแน่นอนนะครับในนี้ก็จะมีทั้งปูม้ามีกุ้งสดกุ้งสุกปลาหมึกหอยแครงเป็นตำปลาร้านะครับจะไม่มีเส้นมะละกอเพราะมันคือตำเหลาปิดท้ายด้วยหอยนางรมพร้อมยอดกระถินครับจานนี้ราคา399 บาทวัตถุดิบซีฟู้ดที่นี่สดมากยำปลาร้าก็แซ่บนัวนะครับคุณภาพความอร่อยล้นจานเลยเพราะของแซ่บนี่คือทางของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่ร้านนี้เขาจะบีบเส้นขนมจีนเองด้วยนะเป็นขนมจีนเส้นสดเพื่อที่จะมาทำเป็นเมนูตำซั่วครับมันจะอร่อยแค่ไหนลองจินตนาการดูนะครับได้เส้นสดบีบใหม่แบบนี้นะครับใส่ลงไปเป็นเส้นขนมจีนคลุกกับน้ำส้มตำแซ่บๆเส้นมันจะนุ่มใสเงางามมากแล้วก็ทีเด็ดเลยนี่ครับกากหมูมันเข้ากันมากครับของแซ่บบ้านเรานี่กินเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับตำซั่วกากหมูราคา99 บาทเมนูต่อมาเป็นปูก้อนผัดผงกะหรี่ครับเสน่ห์ของจานนี้เลยคือมันจะมีกลิ่นหอมจากกระทะจากการผัดหอมใหญ่กับพริกหวานนะครับจากนั้นก็จะใส่เครื่องผงกะหรี่ที่ตีผสมไว้ลงไปก็จะมีไข่ไก่นมสดผงกะหรี่น้ำพริกเผาแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆใส่เนื้อปูก้อนลงไปนะครับแล้วเขาก็จะผัดให้มันมีความเป็นเข้มข้นลาวาแบบนี้ไม่แฉะไม่แห้งจนเกินไปแล้วเนื้อปูนี่ก็มาแบบเป็นก้อนเลยนะครับรสชาติกลมกล่อมหอมผงกะหรี่ความเข้มข้นครีมมี่กำลังดีเลยจานนี้350 บาทครับต่อมาเป็นผัดไทยกุ้งสดครับการทำผัดไทยที่นี่จะเริ่มจากการผัดไข่ให้สุกก่อนแล้วก็ลงเส้นผัดกับเครื่องต่างๆนะครับมีเต้าหู้กุ้งแห้งหัวไชโป๊เติมน้ำนิดนึงผัดให้เส้นนิ่มก่อนแล้วก็ใส่ซอสผัดไทยลงไปผัดคั่วด้วยไฟแรงให้ส่งกลิ่นหอมใส่ถั่วงอกใบกุ้ยช่ายสุดท้ายก็ใส่ไข่ลงไปครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอาหารที่นี่รอไม่นานเพราะเชฟเจ้าของร้านเขาลงครัวทำเองด้วยจานนี้ 180 บาทครับจานใหญ่นะฮะกินได้ 2 คนเลย ถ้าเกิดเป็นจานเล็กก็ 99 บาท รสชาติดีมากครับเปรี้ยวหวานแล้วก็เส้นเหนียวนุ่มเคลือบซอสผัดไทยทั่วถึงพิซซ่าก็มีนะครับมีหลายหน้าเลยแต่อันนี้เป็นพิซซ่าปูอัดไข่กุ้งชีสเป็นพิซซ่าแป้งหนานุ่มหน้าล้นเครื่องจัดเต็มมีทั้งปูอัดไข่กุ้งแล้วก็ชีสเยิ้มๆนะครับมีซอสรสชาตินัวๆหวานๆใครชอบพิซซ่าสไตล์แป้งหนานุ่มก็ห้ามพลาดเลยครับราคา 199 บาท อีกหนึ่งเมนูที่คนชอบสั่งกันเลยก็คือมาม่าหม้อไฟเป็นมาม่าต้มยำน้ำข้นที่เขาปรุงน้ำต้มยำแบบต้มยำจริงๆนะครับแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเครื่องต่างๆทั้งหมูสับหมูกรอบกุ้งหมึกหอยแมลงภู่แล้วก็ไข่แดง2ฟองนะครับเป็นมาม่าที่ดูไฮโซมากดูหรูหราอลังการสุดๆก่อนกินต้องถ่ายรูปก่อนแน่นอนดูความเยิ้มความน่ากินดีครับโอ้โหเห็นแล้วอยากไปต้มมาม่ากินตอนนี้เลยครับเนี่ยหม้อนี้ราคา 199 บาทกินได้2คนอิ่มเลยครับคือที่นี่มีหลากหลายอย่างเลยนะที่ชื่อดูเหมือนธรรมดาแต่ว่าซ่อนความไม่ธรรมดาเอาไว้ครับอย่าง3ชั้นทอดน้ำปลาอันนี้ก็อร่อยเวอร์เลยกรอบนอกนุ่มในเขาจะแค่ทอดแล้วก็โรยกระเทียมเจียวนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่นี้เองแต่อร่อยครับจานนี้ราคา 149 บาทแล้วก็นี่คือเสือร้องไห้ไทยวากิวครับเป็นเมนูแนะนำด้วยที่นี่เขาจะย่างเสิร์ฟแบบสเต็กนะครับหลายคนกลัวว่ามันจะเหนียวหรือเปล่าแต่ต้องพิสูจน์ดูครับเขาย่างความสุกแบบ medium rare ด้วยความที่เขาหมักเตรียมมาอย่างดีทำให้มันไม่ได้เหนียวจนเคี้ยวไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเสือร้องไห้ที่นี่ถือว่านุ่มด้วยซ้ำไปกินกับน้ำจิ้มแจ่วเข้ากันมากเลยครับมีหมูกรอบผัดพริกเกลือราคา 180 บาทหมูกรอบชิ้นใหญ่มากเครื่องผัดพริกเกลือก็จะแห้งๆนะครับกินกับข้าวก็ได้หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ดีครับอส่วนหอยนางรมที่นี่ก็ถือว่าเด็ดเลยครับเป็นอส่วนแบบนิ่มใช้หอยนางรมตัวใหญ่เสิร์ฟในกระทะร้อนราคา 199 บาทใครชอบอส่วนสั่งได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนของหวานนะครับก็จะมีไอศครีมกะทิโบราณไอติม6ลูกนะครับแยกเครื่องมาให้เครื่องเยอะจัดเต็มมากราคา 139 บาทครับแล้วก็นี่เป็น honey toast นูเทลล่านะครับขนมปังย่างทานูเทลล่าฉ่ำๆมีไอติมมีวิปครีมนะครับราคา 149 บาทแล้วก็อันนี้ครับเป็นลอดช่องนมสดปั่น 89 บาทครับผมอร่อยหวานหอมชื่นใจร้านผู้ชายขายหอยสาขาสระบุรีนะครับปิดทุกวันจันทร์วันอังคารถึงพฤหัสจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดถึง 4 ทุ่มนะครับเป็นร้านอาหารที่อยากแนะนำให้คนสระบุรีและใกล้เคียงลองมากินดูรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพิกัดและรายละเอียดดูได้ในคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ